ความรักมีกี่แบบกันนะ บางคนบอกว่าความรักคือการมีกันและกัน บางคนบอกว่าความรักคือการยอมเสียสละ บางคนกลับบอกว่า ความรักคือความเจ็บปวดที่สวยงาม แล้วจริงๆ ความรักมันคืออะไร เราเริ่มรู้จักความรักครั้งแรกจากครอบครัว ตอนแม่ห่มผ้าให้กลางดึก ทั้งที่ตัวแม่เองหนาวจะตายอยู่แล้ว ตอนพ่อรอหน้าบ้านดึกดื่นมิใช่เพราะเชื่อในพลังของลมหนาว แต่เพราะเป็นห่วงว่าลูกจะโดนหมากกัด หรือเดินสะดุดฝาท่อที่เปิดอยู่ จริงๆ ก็เป็นห่วงว่าแม่จะรู้ก่อนมากกว่า ความรักแบบนี้ไม่หวือหวา แต่โคตรซึ้ง และมักมาพร้อมกับคำด่าเบาๆอย่าง ทำไมกลับดึกนะวะ ฮะ เอาอีกแล้วนะมึง ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาความรักก็คือ ลูกแม่ปลอดภัยก็ดีแล้ว แต่คราวหน้ารีบบอกก่อนด้วยนะลูก พอโตขึ้นเราก็เริ่มรู้จักความรักอีกแบบ รักที่ทำให้ใจเต้นแรง เวลาเขายืมลิควิดด้วยเผลอแตะมือ รักที่ทำให้ยิ้มทั้งวัน แค่ได้สติกเกอร์ขอบคุณจากเขาในไลน์กลุ่ม แม้จะส่งให้ทั้งห้องก็ตาม
เราก็คิดไปแล้วว่า เขาต้องมีใจชัวร์ทั้งที่ความจริงแล้ว เขาอาจจะแค่ขอบคุณจริง ๆ หรือไม่ก็ลืมปิดบอท ความรักแบบวัยรุ่นมันก็แบบนี้แหละ เหมือนลูกโป่งที่ลอยขึ้นไปเรื่อยๆ บางลูกก็ลอยไปเจอคนถือไม้แหลมแล้วตู้ม จบลงอย่างน่าเศร้าในงานกีฬาสี บางความรักก็มาแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆ ก็รู้สึกใจสั่นตอนเห็นเขาหัวเราะ ทั้งที่เสียงหัวเราะของเขาเหมือนลูกช้างกำลังสะอึก แต่นั่นแหละ เราก็ยังหลงรักอยู่ดี บางความรักก็มาแบบจัดเต็ม มีช่อดอกไม้ มีช็อกโกแลต มีตุ๊กตาหมีตัวเท่าโซฟา มีคำพูดหวานๆ มีการขับรถไปรับไปส่ง แม้ระยะทางจะไกลพอๆกับการไปต่างจังหวัด และมีบิลบัตรเครดิตที่มาหลังจากนั้น <laughs> ความรักแบบนี้อบอุ่นหัวใจ แต่หนาวกระเป๋าตังค์ บางครั้งก็รู้สึกว่าต้องเลือกระหว่างความรักกับข้าวเย็น แล้วสุดท้ายก็เลือกความรัก แล้วแอบจิกมาม่ารสต้มยำจากหอเพื่อน ในขณะที่บางคนรักแบบครอบครอง อยากให้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา อยากรู้รหัสผ่านทุกแอป รวมถึงรหัสผ่าน Wi-Fi ที่บ้านของเพื่อนเขาด้วย แอบโรแมนติกไหม ไม่รู้สิ แต่แอบเหนื่อย ความรักแบบนี้อาจมาจากความกลัวจะสูญเสีย แต่ถ้ากอดแน่นเกินไป บางทีอีกฝ่ายก็หายใจไม่ออก และเราก็ไม่ควรคาดหวังให้ใครรักเราด้วยความอึดอัด
อีกแบบที่เราเจอคือ ความรักแบบอิสระ ไม่ได้คุยกันทุกวัน ไม่ได้ถามว่ากินข้าวหรือยังทุกมื้อ แต่พอเปิดตู้เย็น เจอของโปรดที่เขาแอบซื้อมาฝากไว้ให้ ความรักก็ปะทุขึ้นมาเหมือนหม้อชาบูเดือดพล่านในใจ รักแบบนี้ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้าง แต่มันเหมือนเสียงฝนตกกลางคืน นุ่มนวลและต่อเนื่อง และใช่ บางครั้งก็เผลอหลับไปตอนฝนยังไม่หยุดตก
และก็มีอีกแบบความรักที่ไม่เคยได้พูดออกไป แอบชอบคนข้างบ้านตั้งแต่เด็ก แต่ดันรู้ตัวว่าเขาชอบเพื่อนเรา แล้วเราก็ช่วยเขาจีบเพื่อนเราซะงั้น โอเค มันเศร้า แต่น่าแปลกที่ความรักแบบนี้ พอเวลาผ่านไปมันกลับทำให้เรายิ้ม อาจเพราะมันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ ไม่หวังอะไรนอกจากอยากเห็นเขามีความสุข บางความรักก็แค่ฝันกลางวัน ฝันว่าเรากำลังเดินจับมือกับเขาบนหาดทราย ตื่นมาอีกที มือเรากำลังจับกับหมอนข้าง บางครั้งความรักก็มาในรูปแบบของหมาแมว แค่กลับบ้านมาเจอหางกระเดกแรงๆกับเสียงเหมียวยาวๆ หัวใจก็ชุ่มฉ่ำกว่าตอนเห็นยอดเงินเดือนเข้า บางครั้งความรักก็อยู่ในคำว่า เอาไอติมรสเดิมที่เธอชอบนะ หรือวันนี้อย่าลืมพกร่มด้วยล่ะ เล็กน้อยแต่ลึกซึ้ง และช่วยไม่ให้เราเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำด้วย เรารู้จักคู่รักที่อยู่กันมา สี่สิบ ปี แต่ไม่เคยบอกรักกันเลยสักครั้ง เพราะฝ่ายหนึ่งเคยบอกว่าไม่ต้องพูดหรอก แค่ฉันยังอยู่ก็พอแล้ว แล้วอีกคนก็ตอบว่า อืม แล้วก็ช่วยกรอกน้ำให้ด้วยนะ นั่นแหละ ความรักในรูปแบบของคนที่อยู่กันมานาน
แล้วเราก็รู้จักคนที่บอกรักกันทุกวัน บอกตอนตื่น ตอนกินข้าว ตอนขับรถ ตอนดูหนัง แต่สุดท้ายเลิกกันเพราะลืมจ่ายค่าเน็ตบ้าน อาจเพราะความรักแบบนั้นมันต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi เยอะไปหน่อย ความรักบางแบบ เกิดเร็ว จบเร็ว เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ร้อนแรง ตื่นเต้น แล้วก็ดับปุ๊บเมื่อน้ำหมด แต่บางความรักค่อยๆเติบโตเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำทุกวันแม้วันจะขี้เกียจ ต้องใส่ปุ๋ยแม้ไม่มีใครเห็น และต้องยอมโดนมดกัดบ้างเป็นบางที ถึงจะไม่ออกดอกทันใจ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นเยอะเลย เราทุกคนเคยเสียใจกับความรัก เคยหัวเราะกับมัน เคยอยากเลิกยุ่งกับมัน แต่พอมีคนยื่นมือมาให้จับ เราก็เผลอยื่นมือกลับไปทุกที เพราะในใจลึกๆ เราทุกคนอยากรู้ว่าความรักหน้าตามันเป็นยังไง แล้วถ้าเจอแล้วจะจำมันได้ไหม
สุดท้าย ความรักคงไม่มีรูปแบบเดียว ไม่มีนิยามตายตัว ไม่มีสูตรลับ และไม่มีใครเก่งพอจะเข้าใจมันทั้งหมด แต่ความรักทำให้เราหัวเราะ ทำให้เราร้องไห้ ทำให้เราซื้อดอกไม้ให้ตัวเองในวันที่ไม่มีใครซื้อให้ และทำให้เราเก็บกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆ ไว้ในลิ้นชักเป็นปีๆ เพราะมันเขียนว่า สู้ๆนะ จากใครบางคน แล้วคุณล่ะ ความรักแบบไหนที่ทำให้คุณยิ้มได้แม้ผ่านมาเนิ่นนาน ความรักแบบไหนที่คุณอยากลองอีกสักครั้ง และความรักแบบไหนที่ยังอยู่ในหัวใจคุณจนถึงวันนี้ ไม่ต้องรีบตอบก็ได้ แค่รู้ว่าคุณยังเชื่อในความรักอยู่ นั่นก็พอแล้ว เพราะไม่ว่าความรักหน้าตาจะเป็นแบบไหน มันก็ยังเป็นสิ่งที่เราทุกคนอยากเจออีกครั้งเสมอ
ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบเรื่องเล่านี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่กับเรื่องสั้นๆ เรื่องถัดไปนะคะ